ไม่แคร์เรื่องอายุ ฟังแอฟพูดถึงนนกุล หนุ่มคนนี้มีความน่ารักยังไง ลุ้นต่อ รอแม่เปิดตัว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตาลุ้นสุดๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวแอฟทักษอร กับพระเอกคู่จิ้นต่างวัยนนกุลชานนท์ ก่อนหน้านี้แอฟได้มาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Share to Share อี พี สี่ ของ The Standard Pop และมีบางช่วงบางตอนได้ถามความรู้สึกของนนกุลที่มีต่อแอฟ โดยนนกุลได้เผยว่า นนกุล พี่แอฟเป็นคนที่น่ารักสำหรับทุกคนอยู่แล้ว แต่ส่วนตัวผมมองว่าพี่แอฟน่ารักมากๆเลย คือช่วงที่ผมเริ่มถ่ายทำ Find Yourself ยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น มันมีช่วงหนึ่งที่ผมป่วย และพี่แอฟก็ส่งอาหารมาให้กินเลย และผลไม้อีกมากมาย ผมก็แบบดีจังเลย เขา take care ทุกคน อีกอย่างคือในเรื่องการแสดง เราอยากจะแชร์ อยากจะปรึกษา พี่แอฟเขาเปิดมากๆ เขาไม่ได้มีความคิดแบบฉันมีประสบการณ์เยอะกว่านะ คุณจะต้องฟังฉันนะ เขารับฟังเราตลอด ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เวลาผมมีไอเดีย ผมกล้าบอกเขา อยากเป็นกำลังใจให้พี่แอฟเสมอนะครับ แอฟ ตอนแรกสำหรับเรา แอฟคือแปลก เวลาร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่า ส่วนใหญ่คนอายุน้อยจะเข้าหาเรา แต่สำหรับนนท์เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนี้ เขาดึงแอฟหลายเรื่อง การแสดงแน่นอนมาก บางทีเราก็งอแง คนที่อายุน้อยกว่าและช่วยแอฟเรื่องการแสดงคือนนท์กับต่อ พูดคุยกับสองคนนี้แล้วรู้สึกว่ามันได้อีก ที่เรากังวลอยู่มันเป็นจุดเล็กมากๆ เรื่องอายุไม่เคยมีผลกับแอฟเลย แต่เรารู้ว่ามันจะมีผลในความรู้สึกกับคนอื่นๆ ยิ่งต่างมาก ยิ่งสร้างผลกระทบได้มาก ทั้งเรื่องงานและชีวิตส่วนตัว ความรักชนะทุกสิ่ง แต่มันไม่สบายตัวแบบนั้น